ฉันชื่อลินดาอายุสามสิบสี่ปีแต่งงานมาแปดปีกับ พากินสามีผู้ภายนอกดูภูมิฐานประสบความ สำเร็จและดูเหมือนจะรักภรรยามากเราอาศัย อยู่ในบ้านสามชั้นชานเมืองกรุงเทพไม่ได้ หรูหราฟู่ฟ้าแต่ก็อบอุ่นพอเพียงฉันเคยคิด ว่าชีวิตของฉันเท่านี้ก็ดีแล้วจนกระทั่ง วันหนึ่งพาคินกลับบ้านมาพร้อมกับผู้หญิง แปลกหน้าคนหนึ่งและแนะนำว่านี่คือคุณแม่ มินตราแม่เลี้ยงของผมท่านจะย้ายมาอยู่กับ เราตั้งแต่วันนี้ฉันยืนนิ่งงันกลางห้อง รับแขกไม่ใช่เพราะประหลาดใจเรื่องแม่ เลี้ยงแต่เป็นเพราะสายตาของผู้หญิงคนนั้น ที่มองมายังฉันมันแปลกประหลาดราวกับว่า ฉันคือส่วนเกินในบ้านของตัวเองแต่กลับกัน เธอนั่นแหละคือเจ้าของที่แท้จริงฉัน พยายามฝืนยิ้มตามมารยาทยื่นมือออกไปเพื่อ จับมือทักทายสวัสดีค่ะคุณน้าหนูหนูชื่อ ลินดาค่ะเธอมองฉันผ่านๆจับมือฉันเบาๆเหมือนกลัวจะเปรอะเปื้อนแล้วหันไปยิ้มให้ พากินลูกเซอร์ไพรส์ของลูกก็น่ารักดีนะคำ พูดนั้นฟังดูไม่ต่างอะไรกับการประเมินค่า ผิวเผินแต่ฉันก็กล้ำกลืนทุกความรู้สึกไว้ ในใจฉันคิดว่าคงเป็นเพราะฉันอ่อนไหวไปเอง เพราะนับตั้งแต่พ่อแม่ของพากินหย่ากันเขา แทบไม่เคยพูดถึงเรื่องครอบครัวยิ่งไม่เคย เล่าว่ามีแม่เลี้ยงจู่ๆตอนนี้กลับพาพาเธอ กลับมาอยู่ด้วยหย่ากันโดยไม่มีการปรึกษา หารือกับภรรยาสักคำเย็นวันนั้นเมื่อเราสอง คนขึ้นมาบนห้องแล้วฉันจึงถามพาคินคุณพา คุณแม่มาอยู่ด้วยเป็นการตัดสินใจที่ กระทันหันไปหน่อยนะคะทำไมไม่คุยกับลินก่อน เขาเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ทำหน้าตาเฉยเมย ผมว่ามันไม่จำเป็นในเมื่อท่านก็เป็นแม่ ของผมท่านไม่มีญาติที่ไหนแล้วอยู่คนเดียว ก็เหงาผมพามาดูแลที่นี่ก็เป็นหน้าที่ของ ลูกฉันฉันพูดไม่ออกสามีที่เคยพูดจายัง ยุติธรรมให้เกียรติภรรยาเสมอมาวันนี้กลับ ตัดสินใจแบบเผด็จการเช่นนี้ฉันไม่อาจ อธิบายได้ยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมแม่เลี้ยง คนนั้นถึงทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ถึง เพียงนี้วันแล้ววันเล่าฉันพยายามรักษา สันติในบ้านแต่ยิ่งอยู่ด้วยกันฉันก็ยิ่ง เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติเธอไม่เคยมอง ฉันอย่างเป็นธรรมชาติมักจะลอบสังเกตฉัน อยู่เสมอ บางครั้งฉันจับได้ว่าเธอมองผ้าขินอย่าง ลึกซึ้งไม่ใช่สายตาแบบที่แม่มีให้ลูกชาย แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ฉันไม่อาจ เรียกชื่อได้วันหนึ่งฉันกลับบ้านเร็วกว่า ปกติพอเข้ามาในบ้านก็ได้ยินเสียงเธอพูด ค่อยๆกับใครบางคนในห้องรับแขกฉันแอบยืน ฟังแล้วก็ต้องตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินฉัน เสียงของเธอพูดว่าคุณจำครั้งสุดท้ายที่ เราอยู่เชียงใหม่ได้คะคืนนั้นฝนตกคุณกอด ฉันให้อุ่นทั้งคืนฉันตกใจจนแทบสิ้นสติ อยากจะพุ่งออกไปถามให้รู้เรื่องแต่ทันใด นั้นโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นเธอหันขวับมา สายตาสบกับฉันและเปลี่ยนน้ำเสียงทันที อ้าวคุณลินกลับมาแล้วเหรอคะฉันกำลังคุย เรื่องเก่าๆกับเพื่อนทางโทรศัพท์นะคะฉัน ยิ้มใหญ่ๆแล้วเดินตรงขึ้นไปบนชั้นบนสมอง สับสนวุ่นวายไปหมดฉันไม่อาจไม่สงสัยได้ ผู้หญิงที่เรียกสามีฉันว่าคุณเอ่ยถึง เรื่องเก่าๆที่แสนจะส่วนตัวกลับกลายเป็น แม่เลี้ยงที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่มีบาง ยังไม่ถูกต้องฉันเริ่มสืบสวนอย่างเงียบ หาฉันส่งข้อความไปหาเพื่อนนายเก่าคนหนึ่ง ที่ทำงานในหน่วยงานราชการขอให้ช่วยตรวจ สอบเอกสารการสมรสระหว่างพ่อแท้ๆของพากิน กับผู้หญิงที่ชื่อมินตราซึ่งก็คือแม่ เลี้ยงคนนั้นวันต่อมาเพื่อนโทรกลับมาหา ฉันอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งลินดาคุณมินตราเคยจดทะเบียน สมรสกับคุณวัฒนาพ่อของคุณภาคินจริงแต่ที่ แปลกคือก่อนหน้านั้นเธอเคยแจ้งทะเบียนที่ อยู่ชั่วคราวกับผู้ชายที่ชื่อภากินไม่รู้ ว่าชื่อซ้ำกันหรือเปล่านะแต่ตามเอกสารเธอ อาศัยอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่เชียงใหม่ เกือบสองปีฉันตัวเย็นเฉียดไปทั้งตัวจะมี เรื่องบังเอิญชื่อซ้ำที่อยู่สัตว์แถมช่วง เวลาเดียวกันแบบนี้ได้อย่างไรชื่อภากิน นั้นต้องเป็นสามีของฉันอย่างแน่นอนแสดง ว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นคนรักเก่าของสามี ฉันฉันทะลุตัวลงนั่งบนเก้าอี้หัวใจเต้น แรงราวกับกล่องเพลิงทุกสายตาที่แปลก ประหลาดทุกคำพูดที่เลื่อนลอยทุกการกระทำ ที่เหมือนจงใจรื้อฟื้นความหลังทุกอย่าง เริ่มต่อกันติดภากินกับคุณมินตราเคยรัก กันแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างเธอหันไปแต่งงานกับพ่อของภากินแล้วตอนนี้ก็กลายมาเป็น แม่เลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกพากลับ มาอยู่กับลูกชายซึ่งก็คือคนรักเก่าของเธอ เองนี่มันคือความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองลอง ทำในคราบครอบครัวหรือยังมีอะไรที่น่า สะพรึงกลัวกว่านี้ถูกซ่อนอยู่กันแน่ฉัน เริ่มนอนไม่หลับฉันมองภากินด้วยสายตาที่ เปลี่ยนไปทั้งสงสัยและเจ็บปวดเขากอดฉัน นอนทุกคืนบอกรักฉันแต่ในหัวของเขากำลัง คิดอะไรอยู่คนที่สามารถอยู่ร่วมบ้านกับคน รักเก่าในฐานะแม่เลี้ยงได้จะมีเรื่องอะไร อีกที่เขาไม่กล้าทำแล้วฉันก็ตัดสินใจทำใน สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดฉันจะทดสอบผู้หญิงคน นั้นดูว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครมีเป้า หมายอะไรในการกลับเข้ามาชีวิตของสามีฉัน เพราะถ้าฉันไม่ทำให้เรื่องนี้กระจ่างไม่ใช่แค่ชีวิตคู่ของฉันจะพังทลายแต่อาจจะ ทั้งชีวิตของฉันต้องถูกทำลายไปด้วยแม่ เลี้ยงเช้าวันรุ่งขึ้นฉันแซงทำเป็นร่าเริงลงไปในครัวช่วยเธอทำอาหารฉันอยากจะ เข้าใกล้เธอมากขึ้นเพื่อดูปฏิกิริยาของ เธอในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเธอกำลังหั่น ผักสองมือยังคงคล่องแคล่วแม้จะเริ่มมีอายุ แต่วิธีที่เธอเคลื่อนไหวท่ายืนที่หลัง โก่งเล็กน้อยและเสียงหัวเราะอ่อนหวานทุก ครั้งที่เรียกพากินทำให้ฉันรู้สึกขนลุก มันไม่เหมือนแม่กับลูกเหมือนกำลังพยายาม หรือฟื้นความทรงจำบางอย่างจงใจแสดงให้ฉัน เห็นโดยไม่พูดออกมาเป็นคำพูดลินได้ยิน สามีเล่าว่าคุณน้าเคยอยู่เชียงใหม่หลายปี ฉันเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาเธอมองฉันแวบ หนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆใช่นานมากบรรยากาศ ที่นั่นทำให้คนใจอ่อนง่ายคงไปกับสามีใช่ ไหมคะเธอนิ่งไปชั่วขณะแล้วยิ้มรอยยิ้ม ที่เต็มไปด้วยความในก็มีคนที่เคยอยู่ด้วย กันแต่เป็นเรื่องกล่าวแล้วไม่ควรพูดถึง ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกจุกในลำคอเหมือนมีใคร มาบีบคอไว้คำตอบที่คลุมเครือเหมือนจงใจ ยั่วยุฉันตั้งใจจะถามต่อแต่พากินก็เดินลง มาจากชั้นบนพอดีเธอรีบเปลี่ยนสีหน้าทันที เรียกเสียงหวานพากินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ ลูกแม่ทำของโปรดของลูกไว้ให้สามีมีฉัน ยิ้มแล้วตบไหล่เธอเบาๆอย่างสนิทสนมแม่นี่ รู้ใจผมที่สุดฉันมองภาพนั้นหัวใจเหมือน ถูกมีดกรีดเธอสามารถเสแสร้งเป็นแม่ได้ ส่วนเขาก็สามารถลืมทุกเรื่องราวที่เคย เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาสองคนได้งั้นหรือ หรือว่าเขาไม่เคยอยากจะลืมเลยคืนนั้น เมื่อพากินหลับแล้วฉันแอบเปิดโทรศัพท์ของ เขาฉันรู้ว่าเขาตั้งรหัสผ่านแต่ฉันเคยแอบ เห็นเขากดอยู่สองถึงสามครั้งหลังจากทดลองผิด ไปสองครั้งในครั้งทอไม้เอกสามฉันก็ปลดล็อกได้ สำเร็จฉันไล่ดูข้อความอีเมลและเครือข่ายสังคมออนไลน์ไม่มีอะไรน่าสงสัยแต่เมื่อ เข้าไปในแฟ้มภาพที่ขึ้นและบลาสุดหัวใจของ ฉันก็แทบจะหยุดเต้นภาพเบลอเล็กน้อยแต่ฉัน จำได้ชัดเจนพากินกับคุณมินตรานั่งอยู่บน รถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เชียงใหม่ด้าน หลังเป็นที่วดพวกเขายิ้มอย่างสดใสใบหน้า ชิดคิดกันเหมือนคู่รักภาพนั้นถูกถ่าย เมื่ออย่างน้อยก็สิบปีก่อนอาจจะมากนั้น แต่ที่สำคัญคือทำไมมันยังอยู่ในโทรศัพท์ ของเขาฉันพรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลออกมา อย่างห้ามไม่อยู่เขาพยายามจะลบมันทิ้งแต่ ก็ไม่หมดจดหมายความว่าในใจของเขายังคงมี อะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนั้นความรักที่ ยังไม่ตายสนิทฉันถ่ายภาพหน้าจอบันทึกไว้ แล้วส่งเข้าโทรศัพท์ของตัวเองเช้าวันรุ่ง ขึ้นฉันนำความสงสัยทั้งหมดไปพบเมเพื่อน สนิทที่สุดของฉันซึ่งเป็นทนายความด้วยฉัน ยื่นรูปถ่ายให้เธอดูแล้วเล่าเรื่องราว ทั้งหมดตั้งแต่ที่คุณมินตราย้ายเข้ามา อยู่จนถึงสิ่งที่ฉันเพิ่งค้นพบเมขมวด คิ้วมองฉันแกคิดว่าป้าคนนั้นจงใจกลับเข้า มาในชีวิตสามีแกเหรอฉันแน่ใจสายตาของเธอ ไม่เหมือนแม่การกระทำทุกอย่างเหมือนกำลัง ท้าทายฉันเหมือนอยากจะผลักฉันออกจากชีวิต ของพากินเมนนิ่งไปครู่ใหญ่แล้วพูดว่ากา แกเชื่อใจฉันไหมแน่นอนถ้าอย่างนั้นอย่า เพิ่งทำอะไรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ ไปก่อนแต่ฉันขอเวลาไปสืบเรื่องนี้เพิ่ม เติมฉันจะให้คนไปตรวจสอบประวัติของเธอฉัน อยากรู้ว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงทิ้งคน รักไปแต่งงานกับพ่อของเขาแล้วตอนนี้กลับ มาในฐานะแม่เลี้ยงได้ฉันพยักหน้ามีความ กลัวบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในใจฉันฉัน ไม่ใช่แค่กังวลเรื่องที่สามีเคยรักเธอแต่ ฉันเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ ลึกกว่านั้นมืดมานกว่านั้นราวกับถูกซ่อน อยู่หลังม่านที่หนาทึบผืนหนึ่งฉันกลับมา ถึงบ้านเร็วฉันอยากจะดูว่าเธอมีพฤติกรรม อะไรบ้างตอนที่ไม่มีฉันอยู่บ้านฉันยืน อยู่นอกประตูห้องของเธอค่อยๆแนบหูฟังใน ห้องมีเสียงหัวเราะเบา และเสียงพูดฉันนึกว่าคุณโทรศัพท์อยู่เสีย อีกแต่ไม่ใช่ฉันแง้มประตูเบาๆหัวใจแทบจะ กระดอนออกมาจากอกเธอกำลังนั่งอยู่หน้า โต๊ะเครื่องแป้งในมือกำลังถือรูปถ่ายเก่า หารูปที่ถ่ายคู่กับพากินเธอกระซิบว่าวัน นั้นคุณบอกว่าจะรักฉันจนวันตายแต่สุดท้าย เราก็ต้องจากกันแบบนี้ฉันทนไม่ไหวอีกต่อ ไปแล้วฉันผลักประตูเข้าไปคุณกำลังทำอะไร อยู่เธอหันกลับมาไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่น้อย เหมือนกับคาดการไว้แล้วเธอวางรูปถ่ายลงบน โต๊ะมองตรงมาที่ฉันสายตาไม่ปิดบังอีกต่อ ไปฉันกำลังรำลึกความหลังเธอไม่ควรเข้ามา ยุ่งคุณไม่ใช่แม่ของคุณภาคินคุณเคยเป็นคน รักของเขาทำไมคุณถึงกลับมามีจุดประสงค์ อะไรเธอลุกขึ้นยืนค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเธอเออฉันมี สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เพราะฉันเคยเป็นผู้ หญิงที่พากินรักมากที่สุดอย่าคิดว่าแค่ กระดาษใบเดียวที่เรียกว่าทะเบียนสมรสจะ ผูกมัดหัวใจผู้ชายไว้ได้ฉันตัวแข็งทื่อ เธอไม่ปฏิเสธไม่ว่ากวนแต่ยอมรับทุกอย่าง อย่างตรงไปตรงมาฉันวิ่งหนีขึ้นไปบนห้อง หัวใจเต้นราวกับจะระเบิดออกมาฉันไม่เคย รู้สึกพ่ายแพ้แบบนี้มาก่อนผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ใช่แม่เลี้ยงเธอคือคนเก่าที่กลับมา พร้อมกับอดีตและความท้าทายที่น่าสะพรึง กลัวคืนนั้นพากินถามฉันว่าทำไมหน้าซีด เพื่อฉันบอกแค่ว่าเหนื่อยฉันไม่รู้จัก เริ่มพูดกับเขายังไงดีฉันไม่รู้ว่าเขา กำลังเล่นละครอยู่หรือก็ถูกเธอควบคุมเช่น กันแต่ฉันรู้สิ่งหนึ่งฉันจะปล่อยให้ผู้ หญิงคนนั้นอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปอีกแม้ วันเดียวไม่ได้แม้จะต้องแลกกับทุกสิ่งทุก อย่างฉันนอนไม่หลับทั้งคืนแค่หลับตาก็ เห็นภาพเธอกระซิบอยู่ข้างโต๊ะเครื่องแป้ง เสียงนุ่มราวกำยี่แต่แฝงด้วยยาพิษฉัน เคยเป็นผู้หญิงที่พากินรักมากที่สุด ประโยคนั้นวงเวียนอยู่ในหัวของฉันเหมือน ฝันร้ายที่ไม่มีทางออกเช้าวันรุ่งขึ้นฉัน ไม่อยากมองหน้าใครแต่ก็ยังต้องพยายามทำตัวให้เป็นปกติฉันรู้ว่าถ้าฉันแสดงท่าที ผิดแปลกไปเธอจะยิ่งได้ใจส่วนพากินก็ยังคง อยู่ในโลกมายาที่ฉันยังไม่ทันได้ดิ่งเขา ออกมามื้อเช้าฉันทำข้าวต้มไก่ของโปรดที่ พากินชอบที่สุดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันถึงกับตักแบ่งให้คุณมินตราส่วนหนึ่งเรียก เบาๆคุณนะทานข้าวเช้าก่อนนะคะวันนี้ลิน ทำแต่เช้าเธอมองฉันแล้วยิ้มมุมปากก่อนจะ เดินมาที่โต๊ะอาหารอย่างสบายอารมณ์ท่าที เต็มไปด้วยชัยชนะเธอไม่จำเป็นต้องเอ่ยปาก ท้าทาย เพราะแค่สายตานั้นฉันก็เข้าใจได้ดีว่าเธอ มองฉันเป็นคู่ต่อสู้ที่ต่ำฉันเป็นเด็ก อ่อนหัดที่เธอสามารถเหยียบย่ำอย่างง่าย ได้ฉันนั่งข้างพากินมองเขาทานข้าวต้ม อย่างอร็ดอร่อยในใจเหมือนมีใครมาคว้าน ออกทีละชิ้นผู้ชายคนนี้เคยรักเธออย่างลึก ซึ้งแล้วตอนนี้กลับพาเธอมาอยู่กับภรรยาใน บ้านหลังเดียวกันได้อย่างไม่รู้สึกอะไร แค่คิดว่าพวกเขาเคยโอบกอดกันเคยจูบกัน ด้วยนิ้วมือที่ยังคงสัมผัสฉันทุกคืนฉันก็ รู้สึกคลื่นไส้ฉันอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้ อีกแล้วฉันต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหลัง จากส่งพาคินไปทำงานฉันแรงทำเป็นไปซื้อของ ที่ห้างสรรพสินค้าแล้วค่อยๆวกรถไปที่ สำนักงานของเมย์เพื่อนสนิทของฉันโทรมาหา ตั้งแต่เมื่อคืนบอกว่าเธอเจอข้อมูลที่น่า ตกใจบางอย่างที่ฉันต้องไปฟังด้วยตัวเอง ฉันไม่ได้ถามอะไรมากทางโทรโทรศัพท์เพราะ ฉันอยากได้ยินทุกรายละเอียดทุกความจริง ทุกความลับอันน่าขยะแขยงที่กำลังถูกปกปิด อยู่กับหูของฉันเองเมพาฉันเข้าไปในห้อง ประชุมเล็กๆในสำนักงานกฎหมายของเธอปิด ประตูสนิทรั้วยื่นแฟ้มเอกสารที่พิมพ์ออก มาให้อ่านซะฉันสืบมาได้แล้วฉันรับมาเปิด อ่านทีละหน้าอย่างสั่นเทาหน้าแรกคือ ประวัติการแจ้งที่อยู่ชั่วคราวของคุณ มินตราชื่อจริงคือมินตราจำระวงที่เชียง เชียงสถานที่ที่ลงทะเบียนคือบ้านพักเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของภากินสามี ของฉันหน้าที่สองคือใบรับรองว่าเคยมี อุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นบนเส้นทาง ขึ้นดอยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้บาดเจ็บคือผู้หญิงชื่อมินตรากระดูกขา หักจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ผู้ที่แจ้ง โรงพยาบาลและลงชื่อในบันทึกก็คือสามีของ ฉันเองหน้าที่สามทำให้มือของฉันสั่นเทา ที่คัดมาจากสำนวนคดีความมินตราเคยถูกฟ้อง ร้องในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์สินเมื่อห้าปี ก่อนแต่คดีถูกระงับไปเพราะฝ่ายโจทก์ถอน ฟ้องโดยไม่ทราบสาเหตุฉันเงยหน้ามองเมย์ พูดเสียงแหบพร่าแล้วทำไมเธอถึงได้แต่งงาน กับพ่อของพากินละเมตอบด้วยน้ำเสียง เนิบเนิบตามข้อมูลจากเพื่อนบ้านเก่าของเธอ ที่ฉันโทรไปถามมานะคุณมินตราเคยรักกับผู้ชายที่เด็กกว่ามากหล่อมากดูดีมากหลังจาก ผู้ชายคนนั้นทิ้งไปเธอก็ไปแต่งงานกับชาย แก่ที่อายุมากกว่าเกือบยี่สิบปีซึ่งก็คือ พ่อของสามีแก้พยักหน้าในใจเจ็บปวดร้าว เธอรักผาคินแล้วถูกทิ้งหลังจากนั้นก็หัน ไปแต่งงานกับพ่อของเขานั่นคือการแก้แค้น หรือมีเหตุบังคับบางอย่างที่ทำให้เธอต้อง ทำแบบนั้นแต่แล้วทำไมหลังจากที่พ่อของ พากินเสียชีวิตไปไม่นานเธอถึงกลับมาใน ฐานะแม่เลี้ยงและพากินก็ยอมตกลงอย่างง่าย ได้ฉันถอนหายใจพยายามกลั้นน้ำตาฉัน ต้องการหลักฐานที่หนักแน่นกว่านี้ฉัน ต้องการอะไรบางอย่างที่จะทำให้พากินตา สว่างฉันกลัวว่าถ้าพูดพูดไปเขาจะไม่เชื่อ เมพยักหน้าฉันก็คิดอย่างนั้นแต่แกจำไว้ นะอย่าเพิ่งผลีผลามฉันรู้สึกว่าคุณมินตรา ไม่ได้แค่ต้องการมาอยู่กับพากินเฉยๆเธอมี เป้าหมายอื่นฉันกลับมาบ้านด้วยสภาพจิตใจ ที่สับสนวุ่นวายบ้านที่เคยเป็นรังรักของ ฉันตอนนี้เหมือนกับดักที่มองไม่เห็นทุกคนในบ้านต่างซ่อนใบหน้าที่แท้จริงของตัวเอง ไว้ฉันเริ่มสังเกตคุณมินตราอย่างละเอียด มากขึ้นเธอโทรศัพท์บ่อยครั้งแต่ไม่เคยให้ ฉันได้ยินเธอล็อกห้องเวลานอนทั้งๆที่ไม่มีใครขอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอพยายามหา ทางพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับพากินทุกคืน หลังจากที่ฉันขึ้นไปบนห้องก่อนคืนหนึ่ง ฉันแกล้งทำเป็นนอนหลับแต่เช้าแต่ความจริง แล้วฉันแอบยืนอยู่ตรงบันไดชั้นบนพยายาม ฟังเสียงพูดคุยจากห้องรับแขกข้างล่าง เสียงของคุณมินตราดังขึ้นพากินพี่รู้ว่า ตอนนี้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่ พี่ก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณพอ เธอนะมินตราเรื่องมันผ่านมาแล้วตอนนี้ คุณเป็นแม่เลี้ยงของผมนะเข้าใจมยอฉันตัวแข็งทื่อเขาเรียกเธอว่ามินตราไม่ใช่แม่ ทำไมเขาถึงใช้คำพูดแบบนั้นกับผู้หญิงที่ อายุมากกว่าเกือบยี่สิบปีเธอหัวเราะเบาๆเหมือนกำลังหัวเราะเยาะฉันคนที่แอบฟัง อยู่ชั้นบนซึ่งคิดว่าตัวเองฉลาดแล้วเธอก็ กระซิบประโยคที่ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง คุณคิดว่าฉันยอมแต่งงานกับพ่อของคุณเพราะ ความรักหรอฉันแค่อยากอยู่ใกล้คุณและตอน นี้ฉันก็ได้มาอยู่ที่นี่ในบ้านของเราฉัน ถอยหลังไปหนึ่งก้าวเท้าเหยียบลงบนขอบพื้น ไม้จนเกิดเสียงเอียดเบาๆข้างล่างเงียบกริบฉันไม่กล้าอยู่อีกต่อไปรีบกลับเข้า ห้องปิดประตูแล้วคลุมโปงตัวสั่นเทาเป็น ครั้งแรกในชีวิตที่ฉันรู้สึกว่ากำลังนอน อยู่กับผู้ชายที่ไม่ใช่สามีของฉันอีกต่อ ไปพาคินไม่ใช่ผู้ชายของฉันอีกแล้วเขาคือ คนที่ถูกผูกมัดด้วยอดีตโดยความรู้สึกที่ บิดเบี้ยวซึ่งเขาไม่อาจสลัดทิ้งและฉันฉัน เป็นใครในความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงนี้ฉัน จะอยู่เฉยๆรอให้ตัวเองถูกเตะออกจากชีวิต ของพวกเขาไปอย่างนั้นหรือฉันต้องเป็นฝ่าย ลงมือฉันต้องค้นหาความลับสุดท้ายที่ทำให้ คุณมินตรากลับมาให้ได้เพราะฉะนั้นฉันเริ่ม สังหรณ์ใจว่าเรื่องราวความรักในอดีตของเธอ กับพากินเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง เท่านั้นแต่สิ่งที่อยู่ใต้ลงไปนั้นมืดมิด และอันตรายกว่ามากฉันเริ่มรู้สึกกลัวสามี ของตัวเองคนที่ฉันเคยรักและเชื่อใจมาตลอด แปดปีมันเจ็บปวดยิ่งกว่าคำหลอกลวงเป็น หมื่นล้านเท่าฉันตื่นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น พร้อมกับดวงตาที่บวมช้ำเพราะนอนไม่หลับใน ใจเต็มไปด้วยความสับสนและคับแค้นใจพาคิน ไปทำงานแต่เช้าส่วนคุณมินตรายังคงนั่ง สบายอารมณ์อยู่ตรงระเบียงชั้นสองจิบชาราว กับเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงฉันเดินออกไป พยายามทำสีหน้าให้เรียบเฉยที่สุดนั่งลงบน เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามคุณอานันต์หลับสบายดี มาคะฉันถามพยายามไม่ให้เสียงสั่นเพราะ ความโกรธเธอเหลือบมองฉันด้วยสายตาที่กึ่ง สมเพชรกึ่งดูแคลนสบายกว่าทุกวันไม่ต้อง เหงาเหมือนอยู่บ้านทหารกล่าวแล้วล่ะฉัน ยิ้มแห้งคงเพราะที่นี่คุณน้ามีความทรงจำ เยอะสินะคะคุณมินระวางถ้วยชาเอียงคอมอง ฉันเธอคิดว่าฉันกลับมาที่นี่เพราะโหยหา ความรักเก่าๆกับพากินมันเหรอฉันกำมือ ทั้งสองข้างไว้ใต้โต๊ะแน่นลินไม่ได้คิด ข้าแต่ลินรู้เธอหัวเราะเบาๆอย่างไม่ปิด บังความขบขันฉลาดดีนี่แต่เธอยังรู้ไม่หมด หรอกเรื่องระหว่างฉันกับพากินมันซับซ้อน กว่าแค่รักกันแล้วเลิกกันมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะลินไม่สนใจอดีตของคุณสองคน แต่ลินไม่อนุญาตให้คุณใช้สถานะแม่เลี้ยง มาอยู่ที่นี่และแทรกแทรกชีวิตคู่ของลิน ชีวิตคู่เหรอเธอหัวเราะเสียงเย็นเธอคิด ว่าจะรั้งหัวใจพาคินไว้ได้ด้วยกระดาษ ทะเบียนสมรสแผ่นเดียวเหรอเธอยังไร้ เดียงสาเกินไปนะลินดาฉันเคยเป็นทุกสิ่ง ทุกอย่างของเขาและฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันยัง คงเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของพากินที่เธอไม่มีวันแต่ต้องถึงฉันลุกพรวดขึ้นถ้าคุณยัง มีความละอายใจอยู่บ้างก็ควรจะไปจากที่นี่ คุณมินตราถอนหายใจยักไหล่เธอไล่ฉันไม่ได้ หรอกบ้านหลังนี้เป็นชื่อของพากินและพากิน เป็นคนเชิญฉันมาอยู่เธอไม่มีสิทธิ์อะไร ทั้งนั้นฉันตัวแข็งทื่อเธอพูดถูกบ้านหลัง นี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพากินตั้งแต่ ก่อนแต่งงานฉันไม่มีเอกสารแม้แต่แผ่น เดียวที่จะใช้กฎหมายไล่เธอออกไปได้ฉัน เพิ่งจึงตระหนักว่าตัวเองกำลังอยู่ในกับ ดักที่ซึ่งอิฐทุกก้อนประตูทุกบานไม่ได้ เป็นของฉันเลยเที่ยงวันนั้นฉันนัดเจอเม เพื่อทานข้าวและสงบสติอารมณ์เมที่กำลัง สืบค้นประวัติทรัพย์สินของคุณมินตราอยู่ ก็พบเรื่องแปลกประหลาดเข้าโดยบังเอิญแก รู้มยมินตราเคยถูกสอบสวนคดีฉ้อโกงเงิน ประกันชีวิตตอนที่ยังอยู่กับคุณวัฒนาพ่อ ของพากินดูเหมือนว่าเธอจะซื้อประกันให้ ท่านไม่นานก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตด้วยโรค หลอดเลือดสมองแต่การตายนั้นน่าสงสัยเพราะ มีสัญญาณผิดปกติถึงแม้จะไม่มีหลักฐาน เพียงพอที่จะสรุปได้ก็ตามชั้นตัวเย็นว่า หมายความว่าไม่มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ แต่ทนายฝั่งบริษัทประกันสงสัยว่ามีการ แทรกแซงงั้นหรือใช่หลังการเสียชีวิตของ คุณวัฒนาคุณมินตราได้รับเงินชดเชยไปกว่าสาม ล้านบาทแต่ก็แอบโอนเงินไปต่างประเทศเงียบ หาก่อนที่เรื่องจะแดงขึ้นมาฉันรู้สึกสั่น ไปทั้งตัวผู้หญิงที่เคยถูกสงสัยว่าฆ่า สามีซึ่งก็คือพ่อของสามีฉันตอนนี้กลับมา หาลูกชายของเขาในฐานะแม่เลี้ยงและอยู่ ร่วมบ้านกับภรรยาของเขาหรือว่าเธอไม่ได้ กลับมาเพราะพากินแต่กลับมาเพราะเงินเพราะ ที่ดินเพราะทรัพย์สมบัติตินพยักหน้าฉัน ก็คิดแบบนั้นแต่ถ้าเธอยังมีความรู้สึกกับ พากินอยู่ทุกอย่างจะยิ่งอันตรายขึ้นไปอีก คนที่ทั้งรักทั้งอยากจะครอบครองสามารถทำได้ทุกอย่างฉันกำมือเพื่อนไว้แน่นกระซิบ เหมือนคนหมดหวังฉันต้องดึงพากินออกจาก เรื่องวุ่นวายนี้ให้ได้แต่ฉันกลัวกลัวว่า เขาจะรู้ทุกอย่างแต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่ ข้างเธอเย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้านฉัน ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับฮาคินฉันไม่ สามารถใช้ชีวิตอยู่กับความสงสัยความกลัว และความเจ็บปวดแบบนี้ได้อีกต่อไปฉัน ต้องการคำตอบจากปากของเขาเองคนที่ฉันเคย เชื่อใจที่สุดเราทานอาหารเย็นเสร็จฉันรอ ให้คุณมินตราขึ้นห้องไปก่อนแล้วจึงดึงแขน พาคินเข้าไปในห้องนอนล็อกประตูเขาดู ประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนฉันมองลึกเข้าไปในตาเขาถามคำถามเดียวคุณยังรักเขาอยู่ หรือเปล่าครับพาคินชะงักไปแล้วเขาก็หลบสายตาฉันลิลินพูดอะไรของเธอน่าลินถามว่าคุณ ยังมีความรู้สึกกับคุณมินตราคนที่คุณเคย รักเคยอยู่ด้วยกันและตอนนี้เป็นแม่เลี้ยง ของคุณอยู่หรือเปล่าพระคินถอนหายใจเดิน เข้ามาใกล้วางมือบนไหล่ฉันเรื่องมันผ่าน มาแล้วลินอย่ารื้อฟื้นอดีตอีกเลยแต่นั่น ไม่ใช่อดีตเธอยังอยู่ที่นี่วงเวียนอยู่ใน บ้านมองลินเหมือนเป็นส่วนเกินนั่นคืออดีต รอข้าหรือว่ามันคือปัจจุบัน เขาเงียบฉันพูดเสียงสั่นถ้าคุณยังมีความ รู้สึกกับเขาลินจะไปเองลินทนอยู่ในสภาพ แบบนี้ต่อไปอีกวันเดียวก็ไม่ได้พากินเงย หน้าขึ้นสายตาของเขามีบางอย่างที่ไม่ชัด เจนกึ่งเจ็บปวดกึ่งเลื่อนลอยลินเธอไม่ เข้าใจหรอกระหว่างพี่กับมินตรามันมี เรื่องที่เธอจินตนาการไม่ถึงไม่ใช่แค่ เรื่องความรักฉันตกตะลึงเรื่องอะไรพูดมา สิพาคินอมอมอมอิดพี่เป็นหนี้เขาฉันถอยหลังไปหนึ่ง ก้าวแทบไม่เชื่อหูตัวเองเป็นหนี้คนรัก เก่านี่อะไรกันเพราะรักแล้วทิ้งหรือ เพราะเธอเคยช่วยอะไรเขาในอดีตพานินไม่ตอบ เขาพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ฉันจุกจน พูดไม่ออกความลับบางอย่างถ้าพูดออกไปทุก อย่างจะพังทลายเชื่อพี่นะอย่าสืบต่อเลย ฉันมองของเขาวินาทีนั้นฉันเข้าใจแล้ว พากินไม่ใช่เหยื่อเขาคือคนที่กุมความลับ ส่วนหนึ่งเอาไว้และเขาเลือกที่จะเงียบฉัน ทำไม่ได้ฉันจะไม่หยุดฉันจะสืบต่อไปค้นหา ให้เจอทั้งหมดเพราะฉันสังหรณ์ใจว่าถ้าฉัน ช้าไปอีกนิดไม่ใช่แค่ชีวิตคู่ที่พังทลาย แต่อาจจะเป็นชีวิตของฉันที่ตกอยู่ใน อันตรายคนที่ฉันจำไม่ได้อีกแล้วฉันไม่รู้ ว่านี่ที่เขาพูดถึงคืออะไรแต่ชัดเจนว่า พากินกำลังปกปิดอะไรบางอย่างและเขาก็ พร้อมที่จะยอมรับให้ผู้หญิงคนนั้นคนที่ เคยเป็นรักเก่าตอนนี้คือแม่เลี้ยงเหยียบ ย่ำชีวิตคู่ของเราโดยไม่รู้สึกผิดเลยสัก นิดฉันยอมรับไม่ได้ฉันยังคงเงียบแต่ไม่ ยอมแพ้ฉันแอบติดตามทุกย่างก้าวของคุณ มินตราในบ้านทุกสายโทรศัพท์ทุกข้อความทุก ครั้งที่เธอปิดประตูห้องนานเกินไปฉันแอบ ติดเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กไว้ใต้โต๊ะ ในห้องรับแขกที่เธอชอบนั่งคุยโทรศัพท์และ แล้วบ่ายวันหนึ่งกลับสัปดาห์ฉันก็ได้ยิน บทสนทนาที่ทำให้ร่างกายฉันชาไปทั้งตัวคุณ วัฒนาตายไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกชายฉัน กลับมาถูกที่แล้วบ้านหลังนี้เป็นของฉัน รู้ครับแต่คุณควรจะระวังตัวหน่อยมีมัน ดูท่าทางไม่ยอมง่ายๆฉันไม่สนตราบใดที่ พากินยังอยู่ข้างฉันเด็กนั่นทำอะไรฉันไม่ ได้หรอกแน่ใจหรือว่าพาคินยังโง่เหมือนมา ก่อนเชื่อฉันสิฉันกุมบางอย่างที่มันไม่มี วันกล้าให้ใครรู้ไว้มันเป็นหนี้ฉันไปทั้ง ชาติบทสนทนานั้นเหมือนน้ำเย็นราดลงบนหน้า ฉันคุณมินตรากลับมาไม่ใช่แค่เพราะเรื่อง ความรู้สึกเธอมาพร้อมกับเป้าหมายที่จะยึด ครองบ้านหลังนี้ทรัพย์สินหรือแม้กระทั่ง สามีของฉันและที่เลวร้ายที่สุดพากินรู้ ทุกอย่างเขากำลังถูกเธอควบคุมด้วยความลับ บางและยอมที่จะเงียบปล่อยให้ฉันเจ็บปวด ปล่อยให้ครอบครัวนี้ถูกสูบเลือดสูบเนื้อ ทุกวันฉันรอต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้องหาความ ลับที่มินตราใช้ผูกมัดพาคินให้เจอฉันโทร หาเมย์อีกครั้งเล่าบทสนทนาที่อัดมาได้ให้ ฟังทั้งหมดเมย์เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูด ว่าฉันจะไปเชียงใหม่ฉันต้องไปเห็นสถานที่ ที่พวกเขาเคยอยู่ด้วยตัวเองเพื่อดูว่าเคย เกิดอะไรขึ้นฉันประหลาดใจแกจะไปคนเดียว หรอใช่ แกอยู่ที่นี่คุมสติไว้อย่าให้เรื่องแดง ขึ้นมาฉันจะหาอะไรบางอย่างให้เจอสามวัน ต่อมาเมโทรกลับมาเสียงของเธอเหมือนจะ ขาดห่วงอยู่ในโทรศัพท์ลินฉันเจอเรื่อง หนึ่งแล้วฉันกลั้นหายใจฟังสมัยที่ภาคกิน อยู่กับมินตราที่เชียงใหม่เธอเคยตั้งท้อง แต่ลูกเสียชีวิตไปไม่นานหลังคลอดการเสีย ชีวิตไม่ทราบสาเหตุในประวัติทางการแพทย์ ระบุแค่ว่าระบบทางเดินหายใจผิดปกติ แต่ที่แปลกคือโรงพยาบาลบันทึกชื่อพ่อว่า ภาคินแต่ส่วนของแม่เป็นชื่อปลอมเลิศหลา แซ่หงหมายความว่าไงดูเหมือนว่าพวกเขาจง ใจปกปิดเรื่องที่มินตรามีลูกและนี่แหละ อาจจะเป็นสิ่งที่มินตราใช้ขู่ภาคินอยู่ ฉันตัวสั่นแกคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของ พวกเขาจริงๆหรือความเป็นไปได้สูงมากหัวใจ ของฉันเหมือนหยุดเต้นถ้าเป็นเรื่องจริง พากินกับมินตราเคยมีลูกด้วยกันแต่ด้วย เหตุผลบางอย่างเด็กคนนั้นไม่อยู่แล้ว พากินอาจจะรู้สึกผิดรู้สึกว่าตัวเองทำลาย ชีวิตของใครบางคนไปเลยชดใช้ด้วยการให้ที่ ยืนแก่เธอในชีวิตของเขาแม้กระทั่งยอมให้ เธอก้าวเข้ามาในครอบครัวของฉันแล้วฉันล่ะ ฉันคืออะไรในหมากเกมนี้เป็นเบี้ยตัวหนึ่ง เป็นตัวหมากที่ไม่สำคัญงั้นหรือคืนนั้น เมื่อพาคินกลับมาฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปฉัน เปิดคลิปคลิปเสียงที่อัดไว้ให้เขาฟังต่อ หน้าใบหน้าของพากินซีดเผือดเขานิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรสักคำฉันมองลึกเข้าไปในตาเขา พากินลินรู้แล้วลินรู้ว่าสมัยก่อนคุณกับ เธอเคยมีลูกด้วยกันลินรู้ว่าการตายของ เด็กคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดที่ คุณไม่เคยพูดถึงแต่คุณจะเอาความเจ็บปวด นั้นมาเป็นเหตุผลทำลายชีวิตคู่ของเราไม่ ได้พากินทรุดตัวลงบนเก้าอี้มือสองข้างกุม ศีรษะเสียงของเขาสั่นเครือพี่ขอโทษพี่ไม่รู้จะทำยังไงดีพี่เคยทิ้งมินตราไปตอนที่ เขาต้องการพี่ที่สุดตอนที่เขาสูญเสียลูก พี่หนีไปแล้วพ่อพี่ก็มาเจอเขาพี่ไม่กล้า ห้ามและพอพ่อแต่งงานกับมินตราพี่ก็รู้สึก ว่ามันเป็นเวรกรรมของพี่ฉันนิ่งไปคุณก็ เลยยอมให้เธอมาอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อชดใช้ความผิดรอข้าพากินพยักหน้าดวงตาแดงก่ำพี่คิดว่าแค่ทำแบบนั้นจิตใจของพี่จะสงบลง ในคืนนั้นฉันไม่ร้องไห้ไม่โวยวาย ฉันเพียงวางเอกสารหย่าไว้บนโต๊ะ พร้อมพูดประโยคสุดท้ายที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน บ้านหลังนี้อาจเป็นของคุณ แต่ศักดิ์ศรีของฉันไม่มีใครเอาไปแทนได้ ฉันเดินออกมาพร้อมหัวใจที่แตกสลาย แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันเดินออกมาด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะบางความจริงไม่ได้ทำให้เราแพ้ แต่มันสอนให้เรารู้ว่าควรอยู่ตรงไหน